ด้วยสถานการณ์ปัญหายาเสพติดในปัจจุบัน ได้แพร่ระบาดไปทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทย รัฐบาลได้กำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ และมอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการดำเนินการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา
โรงเรียนบ้านแก่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนในพื้นที่ จึงได้ขับเคลื่อนนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และโครงการห้องเรียนสีขาว เพื่อเฝ้าระวังป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุขทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน
ในบริบทของโรงเรียนบ้านแก่งสภาพแวดล้อมโดยรอบ ในเขตบริการคือหมู่ที่ 3 บ้านแก่ง ตำบลวังตะเคียน ผู้ปกครองโดยส่วนใหญ่มีฐานะปานกลางและยากจน ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป หรือทำงานรับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรมบริเวณใกล้เคียงกับหมู่บ้าน นักเรียนโดยส่วนใหญ่จึงต้องอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ขาดการดูแลที่ใกล้ชิดทำให้มีความเสี่ยงต่อการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดที่แพร่ระบาดในชุมชน เด็กและเยาวชนจึงมีแนวโน้มที่จะเข้าถึงยาเสพติดได้มากขึ้น ทั้งนี้ปัจจัยที่ทำให้เด็กและเยาวชนมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็เกิดจาก 1. ความอ่อนแอของสถาบันครอบครัว ครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ 2. ธรรมชาติของเด็กและเยาวชนที่อยากรู้อยากลอง อยากเป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อน ประกอบกับ 3. ความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีการสื่อสาร สื่อโซเชียลต่างๆในสังคม ที่ทำให้เกิดการเลียนแบบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้เสพ ผู้ค้า และกลุ่มเสี่ยง โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชน จึงทำให้เป็นกลุ่มเป้าหมายของนักค้ายาเสพติดได้มากขึ้น จากปัญหาดังกล่าว โรงเรียนบ้านแก่งจึงใช้นวัตกรรม การบริหารงานในรูปแบบของแก่งโมเดล มาใช้ในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีองค์ประกอบดังนี้ K Knowledge คือการสร้างองค์ความรู้ ด้วยการจัดกิจกรรมให้ความรู้กับนักเรียน ทั้งในเรื่องของโทษของยาเสพติด กฎหมาย และทักษะการดำเนินชีวิตในชีวิตประจำวัน A Attitude ทัศนคติที่ดี โดยการสร้างจิตสำนึกให้กับผู้เรียน ในการจัดการเรียนการสอน เช่น การมีโครงงานคุณธรรมในชั้นเรียน การจัดทำสมุดบันทึกความดี และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน E Efficiency เสริมสร้างประสิทธิภาพ ความเข้มแข็งของการดำเนินงาน มียุทธศาสตร์ และแผนงานการดำเนินงาน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ระบบการป้องกัน ระบบการเฝ้าระวัง ระบบด้านการดูแลช่วยเหลือ และระบบด้านการบริหารจัดการ N Network ก็คือการสร้างเครือข่าย เรามีการทำข้อตกลง MOU กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจภูธรวังตะเคียน องค์การบริหารส่วนตำบลวังตะเคียน องค์กรทางศาสนา และโรงเรียนในเครือข่าย เขตคุณภาพกบินทร์บุรี 7 เพื่อสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกัน G Goal ก็คือเป้าหมาย ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน โรงเรียนบ้านแก่ง ร่วมมือกันดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการห้องเรียนสีขาว ให้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ทั้งด้านปริมาณและคุณภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืน มีภูมิคุ้มกันที่ดี มีทักษะชีวิต และดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
โรงเรียนบ้านแก่ง ได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยดำเนินงาน 5 มาตรการได้แก่ มาตรการป้องกัน มาตรการค้นหา มาตรการรักษา มาตรการเฝ้าระวัง มาตรการบริหารจัดการ และกลยุทธ์4ต้อง2ไม่ โดยมีแนวทางและผลการดำเนินงานดังนี้ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านแก่ง ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามองค์ประกอบ 4 ด้าน คือ มีแหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม และสร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม มีการจัดองค์กรในห้องเรียนเป็นคณะกรรมการห้องเรียนสีขาวจำนวน 6 ห้องเรียน ในแต่ละห้องเรียนจะมีนักเรียนเป็นคณะกรรมการห้องเรียนละ 5 คน ประกอบด้วย หัวหน้าห้อง ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม จากการดำเนินงานพบว่าทุกห้องเรียนจำนวน 6 ห้อง มีผลการดำเนินงานอยู่ในระดับดีเด่น คิดเป็น100%ซึ่งนักเรียนในแต่ละห้องเรียน ตระหนักถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด นักเรียนมีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ ในการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ปฏิบัติตนตามระเบียบของสถานศึกษา มีการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมในห้องเรียน ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ให้นักเรียนปลอดยาเสพติด โรคเอดส์ อุบัติภัย และอบายมุข ใช้แหล่งเรียนรู้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีครูประจำชั้นให้ความร่วมมือ ตลอดจนผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการดำเนินงานและประเมินผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านแก่ง มีการมอบรางวัลสำหรับห้องเรียนสีขาวดีเด่นและสะอาดในทุกๆเดือน อีกทั้งยังมีการมอบรางวัลให้กับนักเรียนผู้เป็นแบบอย่างที่ดีในด้านต่างๆ การดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ มีการแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อขับเคลื่อนโครงการ มีการประชุมเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกำหนดนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ มีการจัดสภาพแวดล้อม จุดเสี่ยงทุกพื้นที่ในโรงเรียน ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ได้บูรณาการสอดแทรกเรื่องอันตรายจากบุหรี่ และจัดกิจกรรมนอกหลักสูตร กีฬา ดนตรีศิลปะ อาชีพ คุณธรรม โดยส่งเสริมให้นักเรียน ครูและบุคลากรในโรงเรียน มีส่วนร่วมทุกกิจกรรม มีการประสานงานร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไม่ให้สูบบุหรี่อย่างเป็นระบบ การจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างพัฒนาการด้านต่างๆ ทั้งร่างกาย อารมณ์ และสังคม ให้แก่ผู้เรียน โดยมีกิจกรรมต่างๆ เพื่อป้องกันหรือห่างไกลยาเสพติดดังนี้ 1. ด้านสุขภาพอนามัย กำหนดชั่วโมงเล่นกีฬาและออกกำลังกายของทุกคน ในชั่วโมงสุดท้ายทุกวันอังคาร ส่งเสริมการออกกำลังกายหน้าเสาธงทุกวัน ส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการเล่นกีฬา ดำเนินการตามโครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันกีฬากลุ่มเครือข่าย ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันแก้ไขสารเสพติด ยาเสพติด โรคเอดส์และอุบัติภัย ทั้งหน้าเสาธงและในห้องเรียน 2. ด้านจริยธรรม ดำเนินการตามโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักเรียน โดยนำนักเรียนเข้าร่วมโครงการอบรมค่ายคุณธรรม จริยธรรม กำหนดให้ใส่ชุดขาวและสวดมนต์ทุกวันศุกร์ กิจกรรมนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียนภาคบ่ายทุกวัน กิจกรรมวันสำคัญ การเรียนรู้ประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่น 3. ด้านสังคม ดำเนินการตามโครงการส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมเขตรับผิดชอบ กิจกรรมจิตอาสาและกิจกรรมอนุรักษ์ไทย 4. ด้านฝึกอาชีพ ดำเนินการตามโครงการพัฒนาผู้เรียน และส่งเสริมศักยภาพทางวิชาการ จัดกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าในโรงเรียน กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และกิจกรรมฝึกทักษะอาชีพ มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านแก่ง ได้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลทุกปีการศึกษา นอกจากนั้นได้มีการบันทึกข้อมูลสารสนเทศ ตามที่หน่วยงานต้นสังกัดกำหนดในระบบ DMC ของทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียน กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรตำบลวังตะเคียน ในการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียน ทุกภาคเรียน ไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะ มีการมอบหมายให้ครูเป็นผู้ดูแลและคัดกรองนักเรียนจำแนกตามกลุ่ม และจัดทำรายงานการคัดกรองจำแนกกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ทุกวันที่ 20 ของทุกเดือน มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา นโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนบ้านแก่ง มีการตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดในนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 โดยขอความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรวังตะเคียน จากการสังเกตพฤติกรรมและการคัดกรองนักเรียน โดยการตรวจหาสารเสพติดจากปัสสาวะ พบว่าไม่มีนักเรียนเสพยาเสพติด และไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะ หากโรงเรียนตรวจพบนักเรียนที่มีการใช้สารเสพติด หรือนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง โรงเรียนบ้านแก่ง ก็มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านแก่ง มีตู้เสมารักษ์สำหรับรับเรื่องหรือรับแจ้งเหตุจากนักเรียน เกี่ยวกับปัญหาด้านยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โดยมีหน้าที่ดูแลรับเรื่องแจ้งเหตุ บันทึกการรับเรื่อง และรายงานผลการดำเนินงาน การแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขให้ผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบต่อไป การจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการแด ซึ่งเป็นโครงการที่ทั่วโลกให้การยอมรับว่ามีประสิทธิภาพในการหยุดยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติดเข้าสู่โรงเรียนอย่างได้ผล และสามารถสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้กับนักเรียน จัดกิจกรรมสภานักเรียน สร้างเครือข่ายเฝ้าระวัง โดยการประสานงานกับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับผู้ปกครองและนักเรียน โดยจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้านกับโรงเรียน นำข้อมูลการคัดกรองช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหา และส่งเสริมความสามารถของนักเรียนตามศักยภาพ มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านแก่ง มีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และมียุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ดังนี้ 1. ยุทธศาสตร์การร่วมมือของทุกภาคส่วน 2. ยุทธศาสตร์การสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติด 3. ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการด้านการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านแก่ง ได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขและห้องเรียนสีขาว โดยมีการจัดกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมห้องเรียนสีขาว 2. โครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ 3. ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด 4. คลินิกเสมารักษ์ ตู้แดงเสมารักษ์ มีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ได้ประสานงานความร่วมมือจากหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มีการกำกับติดตามผลและรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ ได้แก่ 1. มียุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด 2. มีแผนงานโครงการสนับสนุนการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 3. มีระบบข้อมูลสารสนเทศ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 4. มีเครือข่ายการทำงาน การดำเนินงานตามนโยบาย 2 ไม่ ได้แก่ ไม่ปกปิดข้อมูล ไม่ผลักปัญหา ไม่ไล่นักเรียนออกจากสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแก่ง ได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และโครงการห้องเรียนสีขาว เกิดผลสำเร็จในการสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นในหมู่นักเรียน และสร้างความเข้มแข็งให้โรงเรียนและผู้ปกครอง โดยมีเป้าหมายให้นักเรียนได้รับความปลอดภัยจากความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ตลอดจนการแนะแนวการเรียนและอาชีพ นักเรียนสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข